สวัสดีครับ เจอกันคือเก่ากับทางแชนแนลของพี่น้อง คนพากินพากินพาเฮ็ดนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปดักปลาเนาะพี่น้อง บ่ได้ออกไปดักปลาซิวเนาะครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกไปนะครับ ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดอุปกรณ์นะครับ การดักปลาคือเก่าทางแชนแนลของพี่น้อง คนพากินพากินพาเฮ็ด มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอุปกรณ์การดักปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์การดักปลาซิว คือง่ายๆเลยพี่น้อง บางเทื่อบางท่านอาจสิบ่ทันได้เฮ็ดคลิปที่เข้ามาใหม่เนาะ เข้ามาติดตามใหม่ก็นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการทำที่ดักปลาซิวด้วยกระปุกนะครับ กระปุกที่เพิ่นเอามาใส่ปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละ กระปุกที่ตามร้านค้าเพิ่นขายกระปุกละ 25 บาทนี่แหละครับ หรือว่ากระปุกละ 15 บาท แล้วแต่หม่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เฮาสิเอามาใส่ แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อเด้ เพิ่นแถม <laughs> เพิ่นแถมมา ผมก็เลยว่าสิเอามาลองเฮ็ดไป เพราะว่าอันนี้เฮาบ่ทันได้เคยเฮ็ดใส่บักจักเทื่อพี่น้อง กระปุกเนี่ย ผมสิเอากระปุกมาลองทำเบิ่ง มาเบิ่งวิธีทำนะครับ มาติดตามทางแชนแนลเฮาเลยพี่น้องนะครับ ติดตามไปนำกันครับ มาพี่น้องครับ เข้ามาใหม่ก็เข้ามาเบิ่งครับผม ผู้บ่ทันได้เป็น ผู้บ่ทันได้รู้จักครับ ไป ผมสิพาไปเฮ็ดด้วยกระปุก กระปุกนะครับ กระปุกที่เป็นใสๆเนี่ยพี่น้อง กระปุกยางพลาสติกเนาะ มาเฮาสิเฮ็ดแล้วเฮาสิไปให้พี่น้องเบิ่งวิธีการทำของมันว่าทำแบบใดนะครับ เฮ็ดแบบใด มีเอฟซีก็ถามเข้ามาเนาะครับ ว่าเฮ็ดแบบใด บางเทื่อว่ามันเฮ็ดบ่เข้าใจซั่น เอาเดี๋ยวมาเบิ่งเต็มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจัดให้เต็มๆเลยครับ ไปติดตามกันครับผม ไปลุย มาครับ มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับ นี่อุปกรณ์มันก็นี่ครับ มีขวดโค้กเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นขวดโค้กนะครับ ขวดโค้กน้อยนะครับ ขวดเป๊ปซี่ขวดน้อยกับขวดน้ำส้มนี่ครับ ขวดน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือถัง อันนี้ถังที่เพิ่นเฮ็ดใส่บักพริกข้าวคั่วอิหยังนั่นแหละครับ อันนี้เพิ่นซื้อถังละ 15 บาท 25 บาท ผมสิลองเอามาทดลองเฮ็ดที่ดักปลาซิวลองเบิ่งพี่น้อง มาเฮามาสิมาเบิ่งอุปกรณ์ดักปลาซิว ผมสิพามาเฮ็ดนะครับ ไปดักปลาซิวเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์ง่ายๆนะครับเนาะ นี่ครับ ใผมีแล้วก็จะเป็นของเก่าของใหม่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์มันการเฮ็ดมันก็มีนะครับ เมจิกแล้วก็คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์แล้วก็เอาเชือกเนาะเชือกนี่เดี๋ยวเขาต้องหาที่หลังพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เตรียมมากนะครับ ที่ตัดนะครับ ตัวนี้ไปลงมือลุยกันเลยครับผมก่อนที่เขาเบิ้งจะฝาก channel เขาไว้เขาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันที่เก่าครับพี่น้องไปมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ มาครับนี่เขามาลงมือทำกันเลยครับผม นะครับมาเลยมาแล้วเขาก็ต้อง นี่ครับเอานี้มาทาบแล้วก็เอาไม้จิกขีดนะพี่น้องครับ เอาไม้จิกขีดให้มันพอดีกันกับ ปากขวดนะครับ แต่ว่าให้มันหน่อยก็ขวดเด้ให้มันพอดีกับปากขวดที่วงขวดปากขวด นะครับ โอ้ยเมจิกกับบ่ออกพี่น้องซื้อมาใหม่ๆได้นี่ ขีดบ่ออกไหม นี่ครับพ่อกับกาประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ตัดเป็นวงเลยใส่คัตเตอร์ ครับใส่คัตเตอร์ตัดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ตัด ให้มันเป็นรูกลมๆนะพี่น้องพยายามบอกให้กลมได้ที่สุดกันละ ผมได้ให้มันกลมๆอ่ะ แต่เขาสิเอาปากขวดยัดเข้าไปได้ง่ายๆนะครับพอดีพอดีกับปากขวดที่เขาเฮ็ดไว้นั่นแหละ นะครับแต่ว่าอย่าให้มันหลมข้อขวดนะครับมันที่เป็นข้อเป็นบักด้วยนะพี่น้องให้มันหลมแค่ปากมันแล้วเขาก็ต้อง มาบังคับเขา นะครับแนวเขาเฮ็ดปาดแล้วเขาก็มาเอามาสุบเขาล้างเมืองพี่น้อง นี่ครับเวลานั้นเขาก็ฉีมา แหกอีกตัวหนึ่งครับผมที่ใส่สองอันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมที่ใส่อันขวดน้อยในสองอัน ครับเพราะว่าใส่ขวดเดียวมันสิทางเขามันหน่อยพอดพี่น้องให้มันมีทางเขาสองทางนะครับเพราะว่าถังก็ใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ กระปุกก็ใหญ่อยู่พี่น้องผมก็จะเฮ็ด ให้มันมีทางเขาสองทางนี่ครับผมก็แหกตรงขามกันเลยพี่น้อง แหก ว่ามันตรงขามดอกแหก ให้มันได้แนวเดียวกันล่ะพี่น้อง นะครับนี่ครับ จะแหกให้มันลมปากขวดพอดีนะครับ แหกจะลืมนะพี่น้องยามเขาเฮ็ดหูกลมๆเนี่ยให้มันหลมปากพอดีเด้ให้มันหลมปากขวดพอดีแต่ว่าบ่แม่นข้อขวดเด้ครับปากขวด นะครับ มันที่เป็นปากขวดที่เขาหมุนฝาปิดไว้นะพี่น้องให้มันหลมปากตัวนั้นพอดีเด้อย่าให้มันไปหลมกันข้อขวดเนาะ เพราะว่าถ้าอารมณ์กันข้อขวดแล้วเวลาเขาไปใส่แล้วมันสิหลุดเลยเด้ นะครับเวลาเขายกขึ้นมันสิหลุดเลย นะครับอย่าให้มันใหญ่อย่าให้มันใหญ่กว่าปากอย่าให้มันนี่ครับปากขวดมันนี่พอดีกับปากขวดเลยครับเนี่ย ยามเขาใส่นะครับให้มันบังคับขอน้อยนึงก็ได้ นี่ครับนี่พอดีกับปากขวดเลยครับเนี่ย นะครับมันนี่พอดีกับปากขวดผมมีไซส์สองอันเนาะนี่ครับ นี่พอดีเลยกับปากขวดครับผมนะครับลมปากขวดพอดีครับแต่ว่าบ่ได้ลมข้อขวดเด้ลมปากขวดนะครับ นั่นที่เป็นกันของมันอยู่ครับผม นี่ครับ มาวันนี้เขาจะมาเฮ็ดขวดน้อยมันพี่น้อง ขวดน้อยมันเขาก็จะ ตัด นะครับกายับลงมาจากข้อขวดนะครับตัวนี้เขาก็จะเอาดากมันนี่ จากไอ้ตูดมันนี่เขาก็จะเอาประมาณไว้จัก2 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ตัดเลยพี่น้อง นะครับ ตรงข้อขวดเขาก็ยับมาประมาณจัก 4 นิ้วเนาะพี่น้องแล้วเขาก็ตัดเลยพี่น้องครับ ครับตัดแหกยาวลงมาเลยครับ แหกยาวลงมาเลยฮอดที่เขาตัดไปนี่ครับ ประมาณความกว้างของมันก็ประมาณ2 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับแหกลงมาเลย ครับ แหกมา2 นิ้วลงมา2 นิ้วความกว้างมัน2 นิ้วความยาวนี่บ่จำกัดเนาะพี่น้องเราวัดจากปากขวดลงมาให้มันได้4 นิ้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัดลงมาเลยครับ นี่ครับตัดให้มันเสมอเสมอเจียงๆนะครับลบเหลี่ยมออกดีๆพี่น้องนี่ครับ ตัดแล้วก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง มันสิใส่2 นิ้วพอดีหูมันน่ะนี่ครับ หูที่เขาแหกมันสิได้2 นิ้วพอดีครับ ครับจากตูดมันก็สิจงไว้2 นิ้วพอดีนี่ครับ ไปใส่เงียพี่น้องนี่แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับสำหรับเฮ็ดขวดหน่อยมันเนาะ ครับวันนี้เราก็สิเฮ็ด2 ขวดพี่น้องเพราะว่าผมมีใส่2 ขวดครับปาดคือเก่าครับปาดใต้คอลงมาจาก4 นิ้วคือเก่า นะครับนี่ครับตัวนี้ก็จงไว้2 นิ้วเราก็แหกยาวลงมาคือเก่าแหละพี่น้อง ตามนี้เลยครับผมนี่ครับเฮ็ดเอาขึ้นมาเฮ็ดตามนี้เลยพี่น้องรับรองว่าเฮ็ด ง่ายๆครับเฮ็ดเป็นแน่นอนถ้าผู้ใดเบิ่งบ่เข้าใจก็มาเบิ่งคลิปผมเด้อ นี่ครับเข้าใจ อันใดบ่เข้าใจเขาจังคอมเมนต์มาถามกันเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ FC ครับนี่เขาที่เขามาเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ครับต้องใส่แบบนี้แหละพี่น้อง แค่นี้เองครับผม นะครับง่ายๆครับแล้วเขาก็เฮ็ดให้มัน เนียนๆจักหน่อยนะครับให้มันตรงๆนะหูมันงามๆจักหน่อยครับให้มันเสมอกันนะครับ ตัวใดบ่ได้เขาก็มาแหกไหมพี่น้องนี่ เก็บงานไหมครับเก็บให้มันเพียงๆกันพี่น้องคือให้มันรู้เท่ากันนะครับความกว้างมันให้มันเท่ากันนะประมาณ2 นิ้วพี่น้องความกว้างของหู นะครับตัวนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้องใส่คือเก่าเรียบร้อยแค่นี้เองครับ สำหรับเฮ็ดง่ามันนะพี่น้อง พอได้ปุ๊บเขาก็เอาปากมันมาใส่เนี่ยเขาก็บังคับเข่าได้พี่น้องนะครับ เขาต้องแข็งๆขวดจังน้อยแล้วก็บังคับเข่านะครับมันสิพอดีกับกันปากขวดเวลาเขาดึงขึ้นมามันสิบ่ขึ้นนะมันสิบ่ออกเลยแต่ว่าเขาต้องบังคับเข่า ถ้าเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จสับสมบูรณ์แบบเลยครับนี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับเสร็จสมบูรณ์แบบเลยครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้ก็ครับง่ายๆเลยพี่น้องครับวิธีการทำของมันครับแค่นี้เขาก็ เรียบร้อยแล้วเขาจังว่าพี่น้อง FC คงที่เข้าใจในวิธีการทำเนาะพี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับเวลาเนี่ยเขาก็เจาะรูตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อสิมัดเชือกเนาะหรือสิมัดใส่ข้อขวดนี่ก็ได้ค่าข้อกระปุกก็ได้เนาะผู้ว่ามัดข้อขวดกระปุกกับเจาะมัดใส่กับฝามันนี่พี่น้องแค่นี้ครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับผม ง่ายๆพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดอยากกินปลาซิวดักปลาซิวนะครับพี่น้องนะครับอุปกรณ์มันเฮ็ดง่ายๆแบบนี้ซ้ำนี่เลยพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องนี่ครับง่ายๆซ้ำนี่เลยพี่น้องแค่นี้ก็เป็นที่ดักปลาซิวเฮาได้แล้วพี่น้องครับเอาไปดักปลาซิวได้แล้วครับเวลานั้นเฮากลับเปิดตัวนี้ออกมาออกง่ายๆเลยพี่น้อง นะครับพอดีผมไป ซื้อของเพิ่นเลยแถมกระปุกมาพี่น้อง <laughs> ซื้อของไงมาเฮ็ดตั้งร้านแล้วเพิ่นเลยแถมกระปุกมา เพิ่นก็ให้มาใส่พริก แต่ว่าเฮามีแนวใส่แล้ว ผมก็เลยเอามาทดลองสิไปใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดบอกเอฟซีนะครับ วิธีการทำมันพี่น้อง นี่ครับ แค่นี้เองครับ ตัวนี้เอฟซีบากแค่หลม 2 นิ้วเนาะพี่น้อง 2 นิ้ว 2 นิ้วมือเฮานี่ครับ แค่หลม 2 นิ้วก็พอครับ นะครับ 2 นิ้ว ความยาวของขวดก็ เฮาก็เอามาใต้คอขวดหน่อยหนึ่งครับ เอาลงมานี่ ตรงนี้ก็ตรงมาแค่ 2 นิ้ว ไว้ใส่เหยื่อนะครับ ช่วงใส่เหยื่อ เวลาเฮาใส่เหยื่อ เฮาก็สิใส่ด้านนี้เด้อพี่น้อง เอาเหยื่อใส่นี่ครับ เอาเหยื่อใส่ตั้งใต้ แล้วก็เอาทาน้ำนี่ แล้วก็หย่อนลง เวลาใส่น้ำ เวลากรอกน้ำเนาะเอฟซีครับ เวลาเฮากรอกน้ำ เฮาสิกรอกประมาณครึ่งนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้ เวลาน้ำใส่อะครับ เกือบครึ่งถัง แต่ว่าบ่ครึ่ง บ่ได้ครึ่งถังเลย เกือบครึ่งครับ ใส่ประมาณนี้ครับ แค่นี้เองครับ อุปกรณ์การทำของเราก็ง่ายๆ แค่นี้แหละพี่น้องครับ นี่ครับ ด้วยกระปุกนะครับ ด้วยกระปุกน้ำนะครับ เวลาใส่ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ นะครับ สำหรับเอฟซีที่เข้ามาติดตามว่า เอาไปลองเฮ็ดใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง ฝากติดตามคือเก่ากับแชนแนลเฮานะครับ มื้อนี้ก็วิธีการทำมาฝากนะครับ วิธีการทำ ทำง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ บางคนน่ะอาจจะบ่ได้เข้าใจคลิปที่ผ่านมาที่เฮ็ดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์กันคือเก่ากับทางแชนแนลของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการหากินหาอยากแบบบ้านๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หากินแบบบ้านๆ จังใดก็ฝากแชนแนลเฮาไว้นำเด้อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์กันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เฮาสิพาเอานี่ไปลองนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คือพาพี่น้องมาเฮ็ดขั้นตอนการกระทำของมันซื่อๆ พี่น้อง การเฮ็ดมันซื่อๆ นะครับ นี่เรื่องดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำกระปุกดักปลาซิวง่ายๆ ครับผม ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ